นี่นะคะจะกินแล้ว
นี่ค่ะ
นี่เลยทุกคน
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาเข้าป่านะคะแล้ววันนี้น้ำเองก็ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับสองสาวสวยนะคะนี่เลย
สวัสดีค่ะเชอรี่พาชมนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูช่องชีจินค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนก็มาแบบเต็มยศเลยนะใส่ชุดชนเผ่านะคะทุกคนเนาะวันนี้เราจะ มาชมบรรยากาศในป่าเนาะแล้วก็มาทำอะไรกินนิดๆหน่อยๆในป่านะคะแล้วก็วันนี้แต่งตัวแบบชนเผ่าเลยสวยๆเลยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ อุ้ยอะไรอุ้ยแตน
มันสักหนังวะ
แตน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 
เนื้อเป็นไรพ่อ
โอ้โหหลังเบลเลอร์เลยนะน่ะ
ไหนพี่
ทุกคนน้องๆโดนแตนต่อยนะ นู่นน่ะหลังเบลเลอร์เลย เจ็บไหมอ่ะ
ไหนเนื้อเนี่ย
คนเห็นไหมคะรังแตนเนี่ยน้องเชอรี่โดนต่อยไป2ตัวนะ2ตัวเลยและอีกอย่างถึงแคมป์แล้วด้วยโดนต่อยซะเจ็บไหม
เจ็บมากเลย
น้องบอกว่าเจ็บมาก
ก็สองรอบอ่ะ
2รอบเนาะ เรา3คนก็มาถึงห้างสามเหลี่ยมแล้วนะคะทุกคนนี่เลยเนาะมาถึงปุ๊บน้องก็โดนปั๊บเลยนะ
ใช่ค่ะ
เจ็บเลยใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งพักข้างบนกันนะคะเนาะแล้วก็จะได้พักผ่อนกันน้องก็จะได้หายเจ็บด้วยไปค่ะ
ใช่
นั่งพักก่อน เป็นไงเจ็บไหม
เจ็บอยู่แต่ก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะ ต้องเนี่ยหรือเปล่า
ได้อยู่
แค่เว้ย
นั่งพักก่อนเดี๋ยวเราค่อยก่อไฟไล่อยู่ เนาะ
ใช่
เป็นไงเจ็บไหม
ผมจริง จะได้ดูที่นี่ แต่ที่กู คิดว่าแบบ เดี๋ยวรู้คิดว่าหมด
พี่เห็นมันบินขึ้นไง
อืม
เมื่อเช้านี่โดน แล้วก็มาคนนี้โดนเหลือพี่คนเดียวยังไม่โดนนะ มาค่ะต่อไปเราก็จะก่อไฟกันนะคะทุกคนเนาะ เพื่อไล่ยุงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็อากาศเหมือนจะเริ่มเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะรีบทำอะไรแล้วก็ชมธรรมชาติกันสักพักใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะตอนนี้เราจะก่อไฟกันก่อนนะคะ วันนี้สาวกะเหรี่ยงมาทำอะไรกันเนาะ ฮะ สาวกะเหรี่ยงมาทำอะไรกันเนาะ
ชมวิวแล้วก็รอกินของพี่รามค่ะ
ธรรมชาติบ่
นานๆจะเห็นน้ำแล้วน้องๆเนี่ยจะใส่ชุดชนเผ่ากันอย่างนี้นะทุกคนนะ น้ำเห็นว่าบรรยากาศมาได้นะ ก็เลยใส่ชุดอย่างนี้มากันนะคะ แล้วก็มันแปลกตาดีเนาะ
เนี่ย เฮ้ยมาตี
แล้วก็นั่งทำตัว
ตกใจนึกว่าอะไร เป็นไรอ่ะ
เราจะมาจุดไฟ
ไล่ยุงก่อน ใช้ไฟใช้ที่ไหน
ไม่มีนะ
กระเป๋าพี่อยู่ไหน
เนี่ยโอ้เรื่องมันก็ในยูทูบ คือนี่ไง
ลมแรงนะ บรรยากาศดีไหม
ดีนะพี่
บรรยากาศดีมากค่ะ
เนาะ
อากาศเย็นด้วย
เย็นสบาย
มองไปโน่นก็เห็นวิว
ตอนนี้เย็นแต่ไฟของเราเนี่ยจะไม่ติด <laughs> เพราะลมพัด สวยเนาะ ถ้าฝนตกนิดๆแต่นะโหย
อืม
ไม่อยากจะพูด
อากาศดีเนาะพี่
อากาศดีตรงเนี้ย พี่มานอนคนเดียว
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
อ๋อ
ใช่ นอนสบาย
แต่ที่นี่น่ากลัวนะกลางคืน
ไม่น่ากลัวมันมีสัตว์อยู่ โอเคเดี๋ยวก็ติดละ
อืมมองไม่ได้
ได้ไหม อ๋อไฟของเราก็เริ่มติดละ ไล่ยุงไล่ยุงยุงมันเยอะ จะทำกับข้าวพี่ทำกับเตาแก๊สนะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
เตาแก๊สเป็นนี้หม้อของเราจะได้ไม่ดำ
ยุงเยอะนะ
ใช่ยุงเยอะ
แต่มองเห็นวิวฝั่งนั้นก็สวยเนาะพี่
ใช่ใช่ใช่สวยสวยมาก
โอ้
ไฟเราติดแล้ว
โอ้ ยุงเยอะมาก ไม่ถึงเลยค่ะ อืม
ไปติดแล้วกินน้ำไหมคุณ
ไม่สวยนะพี่
มันมี
อืม
อากาศดีนะตรงเนี้ย
ถ้าตอนคืนน่าจะหนาวนะเดี๋ยวว่า
อืม ถ่ายคลิปก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็รู้มุมกล้อง ตอนนี้ไฟของเราก็ติดแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน แล้วก็ยุงก็หายไปหมดเลยนะ ตั้งแต่ไฟมันติดเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปน้ำเองก็จะทำกับข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะ มันจะมองไม่เห็นนะคะ เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกัน
ไปค่ะ ค่ะ ได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เราได้แค่นี้ <laughs> ได้ไม่เยอะ ทุกคน อันนี้จะเป็นหม้อที่พี่แก้วอ่ะส่งมาให้น้ำนะคะ น้ำก็เพิ่งจะเอามาใช้ครั้งแรกเนาะ นี่มีแก้วด้วยนะคะ มีแก้วใส่น้ำ มีช้อน นี่นะคะ จะเป็นหม้ออย่างนี้เลย เราสามารถหุงข้าวทำอะไรได้หมดเลยนะคะ
อืม
นี่พี่แก้วส่งมาให้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหั่นไอ้นี้ก่อน มีกับข้าวพี่อยู่ในกระเป๋าอะ เราก็จะหั่นเห็ดเผาะนะคะ ก่อนนะ เดี๋ยวน้ำจะทำให้น้องๆกินนะคะ
อ๋อเขาหั่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ มันแก่แล้วไง มันแก่แล้วเราก็ต้องหั่นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
นี่ เราไม่มีเขียงนะ เราก็ต้องใช้ <laughs> จานอย่างนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ ข้างในก็มันจะเป็นอย่างนี้นะ
สีดำ ถ้ามันแก่แล้วมันจะออกดำๆ
อืม
มันไม่ได้เสียนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันแก่ อุ้ยตก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่น้ำจะทำเป็นเมนูอะไรให้พวกหนูนะคะ ที่แน่ๆเป็นเห็ดเผาะแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่ สาวๆกินไม่เยอะหรอก หุ่นดีกันทุกคนเลย
ตอนนี้ก็พี่น้ำ จะทำกับข้าวให้พวกหนุ่มกินนะคะ นี่ก็
หั่นเห็ดเผาะก่อนค่ะ
เป็นพ่อค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน
พี่น้ำหิวยังคะ
ยังเลย หิวเหรอ หิวแล้วเหรอ
ท้องแอบร้องแล้วค่ะเจอรี่หิวยัง
แสดงว่าหิวแล้วแน่ๆเลยถามพี่อย่างเงี้ย แสดงว่าหิว
ใช่
ใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวรีบทำให้
ก็ แอบหิวเหมือนกันแหละ
เสร็จแล้วเราก็จะหั่นใบขมิ้นเพื่อเพิ่มความหอมนะใบขมิ้นอะ
อ๋อ
แล้วก็กินดี
ใช่เนาะ
ใช่ใบขมิ้นอะกินดี
เหมือนสมุนไพรใช่ไหมคะพี่
ใช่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 
อืม
ไม่รู้อะ จานเกินมาเป็นเขียงหมดแล้วอะตอนเนี้ย ทุกคนน้ำจะไม่ใช้เตาแก๊สแล้วนะ ก่อไฟแล้วเราก็ใช้ไฟนี่ไปเลยใช่ไหม
ใช่
เออ มาแล้วเราก็ต้องใช้แบบนี้ดีกว่า มา พร้อมแล้วก็ลุย วางไปเลยจ้า เราจะใส่เครื่องแกงลงไปก่อนนะ ใส่เครื่องแกงจะ โอเค ว้ายไฟลุกเลย ตรงนี้มันที่ ขยับอะ ต้องหาไม้มาอันนี้ โอเคคนเสร็จแล้วก็เราก็ใส่เห็ดของเราเลยนะ อย่างนี้เลย ก็มาคนให้เข้ากัน ต่อด้วยใบขมิ้น คนเลยจ้า เทน้ำให้พี่นิดหนึ่งสิ
ได้ได้
นิดนึง ไม่ต้องเยอะ โอเคพอ
แล้วก็เทน้ำนิดนึงนะคะ
เทอีกนิดนึง
อีกนิดนึงใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
ให้สุกกว่านี้นิดนึงเอาอันนี้
โอเค
รสดี ปรุงรสจ้า โอเค
ก็ เดี๋ยวคนให้เข้ากัน
ทีนี้เราก็รอให้สุกอย่างเดียว
ชิมด้วย
โอเครสชาติพอดีละ
ได้ใช่ไหม
รอให้มันสุกนิด อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> อยากกินแล้ว อืม ดูแล้วน่ากินนะน่าทานไหม
ไม่ชอบกินเห็ดเผาะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองกินดูนะว่าอร่อยหรือเปล่านะพี่ทำอ่ะ
ค่ะ แล้วใบนี้ไม่เคยกินนะ
ใบขมิ้น
ไม่เคยกิน อยากกินมาก
รอให้มันสุกกว่านี้นิดหนึ่งนะ
โอเค
เสร็จแล้วทุกคน นี่เลยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย
อืม น่ากินมากค่ะ
ลองชิม อร่อยหรือไม่อร่อยบอกพี่ด้วยนะ
ชอบใบนี้ไหม
อืมอร่อยนะ
กินได้ไหมใบขมิ้นอ่ะ กินได้นะ แล้วเมื่อกี้ชิมเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะมันก็ชอบใบคิมมี่ด้วยอ่ะ
อ๋อโอเคนั้นเดี๋ยวเรามากินกัน
อร่อยมากค่ะโอเค
แต่ละคนหิวกันแล้วว่า
ค่ะ
อืมยังมีช้อนอยู่
กินเลยกิน เนี่ย
เนี่ย
จิ้มกับข้าวเหนียวเนี่ยน่าจะพอดีพี่ว่า เนาะ
แต่หนูกินแล้วแบบนี้ก็พอดีนะสำหรับหนู
ใช่ไหม
โอ้ยไม่ทันจ้ะ นี่เลย
ลองดู
กินเลย
นะ อย่างนี้เลย
อืม อืม
เป็นไง
เนาะมันอร่อยเนาะ
อ่ะฮะ ไก่มันแก่มันจะเหนียวหน่อย
อืม อืม อร่อยมากค่ะ
ได้ไหม
ได้
ได้นะ
ฝีมือพี่แนว
กินแล้วก็ฟันจะดำหน่อยนะ
<laughs>
บรรยากาศก็ดี ของกินก็อร่อย
ใช่ อืม นี่นะคะจะกินแล้ว อือหือ อร่อยมากค่ะอร่อยมากฝีมือพี่เนี่ยอื้อหือสุดยอดเลยอ่ะ
แล้วคนนี้กินเงียบเลย
อร่อยค่ะ นี่ค่ะอืม
ตาน้ำมั่งนะทุกคน นี่เลย เราอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย นี่เลยทุกคน
อืม
อร่อยมาก อร่อยจริงนะ เชอรี่กินไม่หยุดเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> อร่อยเกิน
<laughs> กินไม่หยุดเลยอ่ะ อร่อยใช่ไหม
อืม
กินปะ
มันจะถ่าย ของมัน นะ
อืม
อร่อยไหมเชอรี่
อืม
อร่อยไม่อร่อยดูแล้วกัน
อืม
ปากดำเลย
อืม
พี่น้ำ
อร่อย กินอะไรในปากก็อร่อยหมด
ใครได้เป็นแฟนนี้โชคดีเนาะพี่
อืม
ใช่เปล่า
<laughs> ทำอาหารเก่งขนาดนี้ นี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
อืม
นี่เชอรี่อร่อยมาก
ใช่
ถ่ายตัวเองแล้ว
เนาะใช่
ถ่ายกล้องหน้ากันนะ
อ๋อโอเคนะ
ฮันดองแล้ว
เราก็กินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
นะคะ นี่มันยังไม่มืดนะทุกคนท้องฟ้ายังแจ่มใสเลยนะ แต่ว่ามันมองอย่างนี้เหมือนมืดๆเนาะ โอ้น้องเขาก็ยังอร่อยอยู่นะ <laughs> ยังไม่หยุดกินเลย
ใช่
โอเคค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้น้ำพาทุกคนมาชมบรรยากาศในห้างนะคะ แล้วก็พาน้องๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกิน ของบนห้างเนาะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไป
เจอแตนอีกแล้ว